ไฟลุก อดีตพระนางคู่รักจำต้องเลิกลา หลังแม่พระเอกชอบขอแบรนด์เนม ลามไปขอยันแฟนใหม่ มีประเด็นให้กับขาเผือกได้เมาส์กันอีกแล้วครับวันนี้ เพจ Facebook เจ๊บอย108นะครับได้เผยเรื่องราวของอดีตคู่รักพระเอกนางเอกคู่หนึ่งที่เลิกลากันไปแล้ว และเหมือนจะจบกันด้วยดี ไม่มีการสาดโคลนใส่กัน ต่างคนก็ต่าง move on ใช้ชีวิต และตอนนี้ฝ่ายชายก็มีแฟนใหม่แล้ว เป็นสาวตาคม เปิดตัวกันสวีทหวาน เรื่องราวก็เหมือนจะจบ จนกระทั่งบังเอิญนางเอกสาว ได้ไปเจอกับแม่ของสาวตาคม แฟนใหม่ของพระเอก ได้พูดคุยกันจนเจอโปว่า แม่ของฝ่ายพระเอกนั้น ดันเป็นคนช่างขอ ชอบขอกระเป๋าแบรนด์เนมจากแฟนของลูกชาย นางเอกเลยถึงบางอ้อว่า สมัยตนเองคบอยู่กับพระเอกก็โดนแม่พระเอกขยันขอให้ซื้อกระเป๋าแบรนด์เนมด้วยเหมือนกัน นางเอกเล่าว่าตอนคบกับพระเอก พระเอกนั้นเป็นหนุ่มสายเปย์แต่กลายเป็นว่าแม่พระเอกกลับชอบขอให้ซื้อกระเป๋าแบรนด์เนมให้ มีคอลเลคชันใหม่มาก็จะบอกว่าสวยจัง ซื้อให้แม่หน่อย แรกๆก็นางเอกซื้อให้เพราะเคารพ จนตอนหลังเริ่มรู้สึกว่าเกินไป ส่วนพระเอกนั้นก็มีวีรกรรมตอนคบกับนางเอก เวลาไปไหนมาไหนก็ชอบถ่ายรูป แล้วชอบให้ลงรูปเหมือนกัน ดูว่ารักกัน นักข่าวก็จะได้เห็น จะได้มีอีเวนต์คู่ จนนางเอกสาวนี่อึ้งไปเลย งานนี้ครับก็ไม่รู้ว่าจะเป็นเรื่องราวของใคร คอมเมนต์คาดเดากันไปเพียบครับ อีกหนึ่งช่องทางข่าวบันเทิงครับที่คุณจะสามารถติดตาม และอัปเดตข่าวสารไปพร้อมๆกันได้เลยนะครับ อย่าลืมกดติดตามชม super star dara แล้วก็อย่าลืมเข้ามาติชมหรือคอมเมนต์ มาร่วมแชร์ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ที่สำคัญครับต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆด้วยนะครับ ที่เสียสละเวลาในการติดตามรับชมรับฟังกันด้วยนะครับ